นี่นะคะมาชมนะคะ นี่น้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อยจากวังน้ำเขียวนะคะ หวานอร่อยมากชิมแล้ว ชิม2 วันแล้ว ขั้นตอนการคั้นน้ำนะคะ น้ำอ้อยสด น้ำอ้อยสดนะคะ จากอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะคะ มาร่วมบุญ มาร่วมบุญ โรงทานน้ำอ้อยสดที่งานของพระราชวรคุณนะคะ สมศักดิ์ หลวงปู่โพของเรานะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์ ก็ขออนุโมทนากับพี่ๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็น เพิ่งเห็นหน้า เพราะว่าเมื่อวานจะเป็นอีกสองคน
คนเดียวกันนี่แหละ
คนเดียวกันใช่ไหมเปลี่ยนเสื้อใช่ไหม
เปลี่ยนเสื้อ
เมื่อวานเหมือนจะตัวสูงสูงกว่านี้นะคนหนึ่ง
ป้า
ป้าเมื่อวานอีกคนหนึ่ง
ป้ามาช่วยจาก
ป้าอ๋อค่ะ นี่นะคะ น้ำอ้อยสดๆเลย คั้นเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ คั้นเสร็จแล้วประมาณนี้นะคะ น้ำอ้อยสดนะคะ จากอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ นี่เลย คั้นแล้วก็ออกมาแบบนี้ นี่
ดังปอกแต่ละขโมย
อืม นะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทีมน้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อยสด จากอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สาธุค่ะ
เห็นมันดังปอกเขาเก็บคือบ่ได้